เอา ไหนๆ ก็ว่าพาไปแล้ว ร้องมาเลย เต้นพร้อม เฮ็ดคือเขาเป็นหั่นหมอลำซิ่งเลย คันบ่คือหมอลำซิ่งเนี่ย ข้อยสิไป
มันสิยากหยังหรอซา
หืม
เบิ่งก่อนไหน ฟังก่อนไหน เฮ็ด
ก่อนไหนก็ได้ หมอลำซิ่งเขาเฮ็ดแบบใด เฮ็ดนำกันน่ะ
หมอลำซิ่งน่ะ
เออ
เฮ็ดมาก็ โอ้ละเนาะ ผู้ฟังเอ๋ย เอาจังว่า 10 นิ้วประนมก้มก้มก้มกราบก่อน พระคุณมารดาผู้ฟัง
ถืกบ่ล่ะนี่
หมอลำมาดัง หมอลำดี หมอลำเด่น นี่หมอลำตัวเป็นๆ หมอลำกรรชัย ผู้ใดก็สะออน เสียงอ่อนขมวน
โอ้ย เตะของโกเบิด
ซุมยังเป็นนอน
อีหยัง อีหยัง
ห้อยก่อนให้ก่อนมันนี่ล่ะ ลูกข้อเนี่ย
จบแล้วติ
ฮะ บาดนี้ อันนี้ยกข้อของครูแล้วก็สิ อันนี้แต่บาดนี้
เออ
บาดนี้เพิ่นก็สิว่า อ้าว กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง หรือว่าสิเป็นผู้จ้าง เขาเอิ้นว่าเจ้าภาพ
เออ เจ้าภาพเด้
สวัสดีพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพนะครับ หมอลำกรรชัย เออ เพิ่นมาพ้อมาเห็นมาพบพ้อพี่น้องบ้านบักค่อมแล้ว
เออ
เมื่อนี้ก็จังว่าทางเข้ามาบ้านก็จังว่าเพิ่นปลอดโปร่งโล่งสบายนะพี่น้องเนาะ ทำนาทำไร่ทำข้าวทำสวนได้ดีบ่เนาะพี่น้องเนาะถามข่าวทุกข์สุขดิบกันไปนะบาดนี้บ่ทันโดนได้บาดนี้
เออ เออ เออ
ขึ้นเพลงมาก็โซ่สเต็น ตึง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  โซ่สเต็นเลยบาดนี้ พอสุดเต้นแล้วแล้วปึ๊บ ร้องเพลงบาดนี้ ลมพัดเข้าดอ หัวใจอ้ายรอฟังข่าว
เออ
คิดฮอดผู้สาว
เออ
ที่เคยเว้ากันปีก่อน
เออ
เอาในขณะที่ร้องเนี่ย ว่าสิคืนเอาติ๊บนะ
เออ เออ
ว่าสิคืนนะ ทุกครั้งเมื่อยามปากคอน แต่พอจ้าจร ปากคอนบ่เห็นคำแพง
ขอเพลงหน่อย ขอเพลง ขอเพลงเอาหาวหน่อยค่ะ
ขอเพลงเอาหาวเพลงหยังครับ
เพลงหยัง
เขาบอกใช่ไหมเนี่ย ก็สิเอียงหู
เออ เออ
เอียงหูฟัง
เออ เออ
เพิ่นว่าหมอลำ มันเป็นจังซี่แหละ
เออ
พอใจเราประมาณนี้
โอ้ย สรุปสิพาไปอยู่บ่
เอาแสดงอันนี้ ได้เบิ่งแล้วมื้อนี้นอนมีเท่านั้นแล้วนอนเลย
โอ้ ย 2 นาทีเนี่ยนะ หมอลำอิหยังคือแสดงหน่อยแท้ อันนั้นเขาหมอลำสอดเช้าฮอดตี 2 ตี 3 พุ้นตั๊ว
บ่ดังนี่
ฮะ
หมอลำเขาของข่อยคณะข่อยแสดง 3 นาทีก็พอ
โอ้ย
ล็อกค่าตัว 100,000 เอามาไหม จ่ายมา
ตายแล้วนี่
มีเงินค่าแล้ว
บ่ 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 ค่าตัว เซาเบิ่ง เซาเบิ่ง บ่ไป อู้ย